สวัสดีจ้ะทุกๆคน วันนี้นะจ๊ะก็มาพบกับครัวหญิงบีชวนทำอาหารจ้า วันนี้นะจ๊ะบีก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่จ้ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแล้วก็มีความอร่อยมากๆเลยจ้ะ และที่สำคัญก็มีความหอมมากๆเลยจ้ะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยจ้ะ เอาละจ้ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสม แล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ว่าจะอร่อยและน่าทานแค่ไหนจ้ะ ไปกันเลยจ้า กุ้งผัดผงกะหรี่ก็มีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะจ๊ะ มีกุ้ง ไข่ไก่สองฟอง หอมใหญ่ซอย ขึ้นช่าย ผงกะหรี่ นมสดจืด กระเทียมสับ พริกชี้ฟ้าแดงซอย น้ำตาลทราย น้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำมันหอย และซอสปรุงรส ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะบีก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนเลยจ้า แล้วก็ตีไข่เลยนะจ๊ะ พอตีไข่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราใส่นมสดจืดลงไปเลยจ้า ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงกะหรี่ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็พริกเผาจ้ะ พอเราใส่ทุกอย่างหมดเลยจ้ะ ก็ให้เราตีให้ส่วนผสมเข้ากันเลยจ้า พอเราตีทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะจ๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับจ้ะ ผัดให้พอหอมและเหลืองดีเลยนะจ๊ะ พอผัดกระเทียมเหลืองและหอมดีแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ตามด้วยหอมใหญ่ที่ซอยจ้ะ แล้วก็ผัดนะจ๊ะ ผัดไม่ต้องให้สุกก่อนนะจ๊ะ ให้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอจ้ะ พอกุ้งเริ่มสุกนิดหน่อยแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราเทส่วนผสมที่เราปรุงเมื่อกี้ลงไปเลยจ้า แล้วก็ค่อยๆคนนะจ๊ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะจ๊ะ รสชาติเราสามารถปรับได้นะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยจ้ะ เราจะผัดให้แห้งเลยหรือว่าไม่ต้องแห้งก็ได้นะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความชอบจ้า บีก็จะผัดแค่นี้พอนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปเลยจ้า ตามด้วยขึ้นช่ายซอยจ้ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟใส่จานได้เลยจ้ะ หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หอมมากๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า กุ้งผัดผงกะหรี่จ้ะ หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยจ้า จ้า กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย หอมๆยั่วๆเลยจ้ะ ชิมกันเลย อืม อืม อร่อยมากๆเลยจ้า หอมมากๆเลยจ้า หอมผงกะหรี่นะจ๊ะ แล้วก็มีความมันของนมแล้วก็ไข่ที่เราใส่ลงไปจ้ะ รสชาติลงตัวกำลังพอดีเลยนะจ๊ะ ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้นะจ๊ะ ก็ลองไปทำกินหรือว่าทำขายก็ดีจ้ะ รับรองว่าขายดีอย่างแน่นอน และเพื่อนๆคนไหนนะจ๊ะที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีได้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามในเพจครัวหญิงบีชวนทำอาหารได้เลยจ้ะ และเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องรอติดตามชมนะจ๊ะ สำหรับวันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เมนูหน้าจ้า